เราจะมาดูวิธีการเผาถ่านไบโอชาร์นะคะ อันดับแรกก็ให้หาพื้นที่โล่งๆก่อนนะคะ บนฟ้าไม่มีต้นไม้นะคะ อยู่ใกล้กับน้ำนะคะ ไว้ใช้ดับ แรกเราจะมาปรับฐานเตาก่อนนะคะ ก็จะอุดรูด้วยดินนะคะ จะกลบดินให้มิดเลยนะคะ ก้นไม่ได้ปิดนะคะ วิธีทำก็แค่กลบดินนะคะ ตรงขอบเตาทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยนะคะ เราก็จะทำการกลบดินข้างนอกนะคะ ใต้ฐานเตา หาเศษใบไม้นะคะ เศษฟาง เศษกระดาษ มาจุด ให้มันติดไฟก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไม้ลงนะคะ เริ่มแรกช่วงที่เราจุดไฟก็จะเป็นควันหน่อยนึงนะคะ ไฟติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่เศษไม้เล็กๆลงไปก่อน เนี่ยนะคะ เศษไม้แบบนี้นะคะ โยนลงไปเลยก็ได้ค่ะ ค่อยๆเผาไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ไม้เราค่อยๆเอาลง ใส่ไปจนเต็มเตานะคะ แล้วเราก็ค่อยหยุดเผา ไม้เริ่มติดไฟแล้วนะคะ ก็มีควันอยู่นะคะ แต่ไม่มาก เราก็จะฉีดน้ำบริเวณรอบๆขอบเตา เผื่อไฟกระเด็นนะคะ เรียกว่าเป็นการเลี้ยงน้ำรอบขอบเตา พอไฟมันติดแบบนี้แล้วเราก็จะใช้ไม้ท่อนใหญ่นะคะ ใส่ไปในเตาเผาได้เลย ควันก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มากนะคะ ควันจะเล็กน้อย ยิ่งถ้าไม้แห้งสนิทดีๆนะคะ แทบจะมองไม่เห็นควันเลยค่ะ เราก็จะเติมไม้เข้าไปอีกนะคะ วิธีการเติมโยนเลยค่ะ เหตุผลที่บอกว่าต้องใช้ที่โล่งนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเปลวไฟไหมคะ ไฟเขาพุ่งขึ้นฟ้าตามจำนวนไม้ที่เราใส่เข้าไปนะคะ ถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้เราก็ตุยเลยนะคะ ต้องคอยดูด้วยนะคะ บางทีจะมีเศษกิ่งไม้ที่เผาแล้วมันหล่นลงมา เราเดี๋ยวเราก็เอาน้ำลดรอบๆบริเวณที่กิ่งเขาตกลงมานะคะ แบบนี้นะคะ ฉีดไปเลยการเผาไหม้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าถ่านเราของเราเริ่มจะมีขี้เถ้าขาวๆเกาะแล้วนะคะ แล้วก็ไฟก็ดับไฟก็ลดลงแล้ว ก็แปลว่าเราใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ถ่านนะคะ เป็นสีขาวทั้งหมดก่อนนะคะ ก็จะทำการดับไฟด้วยการฉีดรดน้ำนะคะ อ่า แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นเศษเศษไม้เศษถ่านที่มันหล่นลงมาร่วงลงมานะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าด้วยนะคะ เวลาเราเผาถ่าน ตอนนี้ก็เผาไหม้จะเสร็จแล้วนะคะ ไฟก็ลดลงนะคะ แล้วก็จะเริ่มเห็นเป็นเหมือนขี้เถ้าเกาะอยู่บริเวณถ่านนะคะ ก็พอเผาไปแล้วเราได้ไม่เต็มเตานะคะ วันนี้ก็จะพอแค่นี้ละค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะทำการ รดน้ำนะคะ อ่า นี่เลยเห็นไหมคะ เป็นขี้เถ้า เคลือบที่ผิวถ่านนะคะ ดับตอนนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะทำการดับจนกว่าจะไม่มีควันไฟแล้วนะคะ จึงจะแปลว่าข้างล่างนะคะ ได้มอดแล้ว นี่พี่ลุงก็ใช้เป็นสายยางจากก๊อกน้ำเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราลดจนกว่าจะไม่มีควันแล้วนะคะ แปลว่าถ่านเราดับสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก้อนถ่านที่เราเผาเมื่อคืนนะคะ จากไม้แบบนี้นะคะ กลายเป็นถ่านแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเทถ่านออกจากเตานะคะ นี่เลยนะคะ ลักษณะ ถ่านที่เราได้นะคะ ใครจะเก็บใส่กระสอบเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ลุงจะจะให้รถเหยียบนะคะ ให้มันเล็กๆๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็จะไปผสมดินค่ะ ใครชอบสวนธรรมชาตินะคะ เกษตรอินทรีย์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ